ถ้าอยากมีเงินเก็บ สิบ ล้านต้องเก็บให้ได้เดือนละกี่บาทไปดูกันครับ สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขคลิปนี้นะฮะก็อยากพาทุกคนนะครับมาชวนคิดเลขคิดเงินกันนะครับว่าถ้าอยากมีเงินเก็บตามเป้าหมายต่างๆที่เราอยากได้เนี่ยเราควรจะต้องเก็บให้ได้เดือนละเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวอย่างวันนี้นะครับก็มาจากมีคนส่งเคสเข้ามาเนาะหลังจากที่เราเนี่ยสร้างฟอร์มเอาไว้นะฮะสร้างแบบสอบถามเอาไว้ว่าหากใครมีคำถามสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับการเงินนะครับก็จะมีหนึ่งลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับหรือว่าหากใครอยากให้เราเนี่ยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเงินก็จะมีอีกลิงก์หนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีคนกรอกเข้ามาล้นหลามมากๆนะฮะซึ่งผมก็พยายามเร่งทำอยู่นะครับซึ่งหากใครสนใจยังสามารถส่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะนะครับซึ่งตอนนี้เรามีปรับรูปแบบมีอัปเดตนิดนึงนะครับเนื่องจากมีคนส่งเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับหลายหลายคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงคิวนะครับตอนนี้เราเริ่มทำลำดับคิวแล้วนะนะครับถ้าใครส่งเคสเข้ามาแล้วหรือว่าสงสัยอะไรนะครับก็ยังสามารถทักผ่านไลน์ของ Lumpsum ได้นะครับ ไลน์ Official ของเรานั่นเองนะครับโอเคซึ่งประเด็นวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเคสที่มีคนสอบถามเข้ามาแหละนะครับว่าเขามีเป้าหมายว่าเขาอยากมีเงินเก็บสิบล้านบาทเขาจะต้องเก็บให้ได้เดือนละเท่าไหร่นะครับอ่าซึ่งผมเนี่ยก็ทำแผนเนี่ยเรียบร้อยแล้วแหละนะครับก็เลยอยากเอาประเด็นนี้มาแชร์ให้ทุกๆคนฟังซึ่งในการคำนวณครั้งนี้นะครับผมก็ยังใช้ในส่วนของตัวไฟล์ที่ผมเคยแจกไปเนาะไฟล์ในส่วนของตัวการวางแผนเกษียณนะครับว่าถ้าอยากมีเงินเท่านั้นเท่านี้อยากใช้เงินเดือนละเท่านั้นเท่านี้ในหลังเกษียณเนี่ยคุณควรจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่สร้างอัตราผลตอบแทนเท่าไหร่ผมยังใช้ไฟล์ตัวนี้อยู่ซึ่งหากใครนะฮะยังไม่มีไฟล์ตัวนี้นะครับแล้วยังอยากได้เพิ่มเติมเนาะก็เดี๋ยวพิมพ์คำว่า Lumpsum เข้ามาด้านล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ทางทีมงานเนี่ยส่งไฟล์ตัวนี้ไปให้นะครับอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราลองมาคำนวณกันนะครับอ่าต้องบอกแบบนี้ว่าไฟล์ตัวนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าผมจะทำแรกเริ่มไว้ด้วยวัตถุประสงค์ของการวางแผนเป้าหมายเกษียณนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถเอาไปกำหนดตัวเลขเอาไปใส่ข้อมูลนะครับว่าเฮ้ยในอีกสามปีข้างหน้าคุณอยากมีล้านหนึ่งอีกห้าปีข้างหน้าคุณอยากมีห้าล้านอีกยี่สิบปีคุณอยากมีสิบล้านแบบนี้ก็ได้นะครับคุณสามารถเอาไปวางแผนในแบบของคุณแบบยืดหยุ่นได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลตรงนี้กันว่าถ้าคุณอยากมีเงินเก็บสิบล้านเนี่ยนะฮะคุณจะต้องเก็บให้ได้เดือนละเท่าไหร่นะครับผมอยากให้คุณเนี่ยลองรีเช็คสี่ข้อมูลด้วยกันนะครับก็คือข้อมูลแรกเลยนะฮะสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องทราบเนาะก็คือลองนั่งถามตัวเองนิดนึงครับว่าทำไมคุณควรจะต้องมีสิบล้านอ่าเพราะว่าในหลายคลิปที่เราคุยกันไปเนาะนะครับว่าการที่คุณเนี่ย มีเป้าหมายนะครับคุณเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนว่าเฮ้ย ฉันอยากมีสิบล้านเพราะว่าฉันอยากทำอันนั้นอ่ะฉันอยากมีอ่าหนึ่งล้านฉันอยากทำอันนี้ในการที่คุณมีเป้าหมายแบบนี้นะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยโฟกัสแล้วก็มีโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมายเนี่ยได้ง่ายนะครับดังนั้นตรงนี้คุณก็ลองกำหนดดูว่าทำไมคุณควรจะต้องมีเงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้นะครับอันนี้คือสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทุกๆคนทำนะครับทีนี้ลำดับถัดมานะครับอ่าคุณจำเป็นที่จะต้องรีเช็คตัวเองนะครับแบบที่ผมพูดไปในตอนต้นว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากมีเงินหนึ่งล้านอยากมีเงินสิบล้านอยากมีเงินยี่สิบล้านคุณมีระยะเวลาเท่าไหร่นะครับคุณมีระยะ เวลาในการให้เงินก้อนนี้เติบโตเท่าไหร่คุณมีระยะเวลาในการเก็บมีระยะเวลาในการหาเงินเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่นะครับอย่างบางคนอาจจะเฮ้ยฉันอยากมีหนึ่งล้านอีกห้าปีข้างหน้าอ่าตรงนี้คุณก็ใส่ข้อมูลห้าปีเข้าไปนะครับอยากมีสิบล้านในอีกสิบปีข้างหน้าก็ใส่ข้อมูลเป็นสิบปีเอาไว้นะครับซึ่งเวลาที่คุณเนี่ยมี timing ชัดเจนเนี่ยนะครับมันจะสามารถทำให้คุณเนี่ยคำนวณได้ตัวเลขที่มันค่อนข้างชัดเจนเนาะนะครับเหมือนอ่าอย่างเช่นสมมุตินะอ่าคุณอยากเก็บเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับให้ได้ในระยะเวลาห้าปีมันก็แค่ประมาณหกสิบเดือนเองถูกไหมนะครับถ้ามาเกลี่ยแล้วต่อเดือนเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะเก็บเยอะนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าคุณเก็บแปดปีเก็บสิบปียอดเก็บในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะลดลงไปอีกนะครับดังนั้นในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับก็ลองกำหนดขึ้นมาดูแล้วกันว่าคุณอยากมีเงินเก็บเท่านั้นเท่านี้สิบล้านยี่สิบล้านห้าล้านสามล้านคุณมีระยะเวลาในการเก็บเงินทั้งหมดเท่าไหร่ลำดับถัดมานะครับลำดับที่สามนะครับก็คือคุณควรจำเป็นที่จะต้องรีเช็คดูนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยคุณมีความสามารถนะฮะในการลงทุนนะครับมีความรู้ด้านการลงทุนเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้จะเป็นหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายการเงินตรงนั้นได้อ่าค่อนข้างง่ายขึ้นนะฮะแล้วเห็นภาพชัดเจนเพิ่มมากขึ้นและข้อสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะนะครับก็คือความสามารถในการหารายได้นะฮะเพราะว่าถ้าคุณอยากมีเงินเก็บเยอะคุณก็ควรจำเป็นที่จะต้องมีความสามารถในการหารายได้เนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้จะเป็นสี่อย่างที่ผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยพิจารณาทีนี้นะครับเมื่อเราตั้งคำถามเรียบร้อยแล้วนะครับเราตอบตัวเองให้ได้แล้วทั้งสี่ข้อนี้แล้วเราลองมาคำนวณดูกันนะครับว่าถ้าคุณอยากมีเงินเก็บทั้งหมดสิบล้านนะฮะคุณควรจะต้องเก็บเงินให้ได้เดือนละเท่าไหร่อ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวไฟล์ตัวนี้กันครับว่าหากคุณเนี่ยต้องการมีเงินเก็บสิบล้านในช่วงยี่สิบปีนะฮะคุณจะต้องเก็บเงินให้ได้เดือนละเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องดัดแปลงนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากอย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นเนาะว่าไฟล์ตัวนี้เนี่ยนะครับจริงๆมันเป็นในส่วนของตัวไฟล์วางแผนเป้าหมายเกษียณนะครับดังนั้นแล้วผมอาจจะมีใส่สูตรใส่ข้อมูลไว้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าคุณอยากทราบว่าคุณเนี่ยอยากมีเงินเก็บสิบล้านนะฮะในช่วงระยะเวลายี่สิบปีเนี่ยนะครับคุณอาจจะต้องเกลี่ยออกมาเนี่ยเป็นต่อปีให้ผมนิดนึงนะครับอย่างเช่นตรงนี้อ่ะสมมตินะ อ่ะสมมตินะครับอ่ะผมต้องการมีเงินเก็บสิบล้านนะครับผมต้องเก็บต่อปีเนี่ยโดยประมาณเนาะนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทก็จะทำให้ผมเนี่ยนะฮะสามารถที่จะมีเงินเก็บในช่วงยี่สิบปีเนี่ยนะฮะถึงสิบล้านบาทพอดีนะครับทีนี้ถ้าคุณมีตัวเลขอื่นๆนะครับคือหนึ่งล้านบาทก็ดียี่สิบล้านก็ดีนะห้าล้านสามล้านเนี่ยคุณก็ลองแปลงมาเป็นปีให้ผมนิดนึงนะครับแปลงตามปีเวลาที่คุณจะเก็บตามเป้าหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้นะครับแล้วก็มาใส่ข้อมูลตรงนี้ให้ผมทีนี้พอใส่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนถัดมาคุณควรจะต้องรีเช็คหรือว่าหรือว่าถามตัวเองก่อนเนาะว่าเฮ้ยจริงๆเงินสิบล้านที่คุณอยากได้เนี่ยนะครับคุณอยากได้มูลค่าของเขาหรือว่าคุณอยากได้เป็นเหมือนจำนวนพันธบัตรหรือว่าแบงค์ทั้งหมดสิบล้านบาทนะครับเพราะว่าโลกของเรามันมีในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อด้วยถูกไหมก็คือมูลค่าเงินในปัจจุบันกับมูลค่าเงินในในอนาคตมันไม่เท่ากันเงินจำนวนเท่าเดิมคุณไม่สามารถซื้อของได้เท่าเดิมในอนาคตนะครับแต่ว่าถ้าคิดแบบง่ายๆเลยเนี่ย ถ้าคุณไม่ใส่นะนะครับตรงช่องเงินเฟ้อตรงนี้คุณก็ใส่เป็นศูนย์เอาไว้นะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากให้ในอีกสิบปีข้างหน้านี่ยี่สิบปีข้างหน้าเงินสิบล้านในมูลค่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะไปใช้ในอนาคตก็มีมูลค่าเทียบเท่ากันคุณจะต้องเก็บเงินเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งซึ่งผมสมมุติขึ้นมาว่าถ้าผมใส่ในส่วนของตัวเงินเฟ้อเนี่ยไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ อ่าเงินเฟ้อไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วแบบว่าเก็บเงินอย่างเดียวโดยที่เราเนี่ยนะครับไม่ลงทุนเลยหรือว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับเก็บเฉยๆแบบดื้อๆเลยเนี่ยบวกเงินเฟ้อเข้าไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ เงินที่คุณเนี่ยนะครับจะต้องเก็บให้ได้ในช่วง ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะไม่ใช่อ่าจะไม่ใช่ สิบ ล้านแล้วแต่คุณจะต้องเก็บให้ได้ตรงนี้ครับ สิบสามล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทอ่าเยอะไหมเยอะพอสมควรเลยนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเกลี่ยมาแล้วในช่วง ยี่สิบ ปีนะครับเกลี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วในช่วง ยี่สิบ ปี คุณจะต้องเก็บเงินต่อเดือนอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทถ้วนอ่าอันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของตัวเงินที่คุณจะต้องเก็บนะครับในช่วง ยี่สิบ ปีนี้เพื่อให้คุณไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้ก็คือเงินเก็บ สิบ ล้านบาทแต่ว่าด้วยคลิปนี้นะฮะเนื่องจากเนี่ยเราอยากพาทุกคนเนาะนะครับมีความรู้ในเรื่องของการเงินนะฮะวางแผนการเงินได้ดีขึ้นและไปถึงเป้าหมายของคุณเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะครับเราก็เลยพาทุกคนเนี่ยไปรีเช็คในสี่ข้อก่อนหน้านี้มาแล้วถูกไหมนะครับตั้งแต่เป้าหมายการเงินความสามารถในการลงทุนระยะเวลานะครับรวมถึงความสามารถในการหารายได้ดังนั้นเราจะไม่เก็บเงินแบบโต้งๆแบบนี้นะครับแต่ว่าเราจะมารีเช็คในเรื่องของความสามารถในการลงทุนด้วยซึ่งคุณลองพิจารณาดูนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยคุณมีความสามารถในการลงทุนมากน้อยเท่าไหร่อ่ะสมมตินะผมยกตัวอย่างอย่างผมอ่ะเฮ้ยผมคิดว่าปีปีหนึ่งโดยเฉลี่ยผมสามารถสร้างอัตราผลตอบแทนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ใช่ปีนี้สิบปีหน้าสิบปีต่อไปสิบปีนี้ผมอาจจะลบแปดปีหน้าผมอาจจะบวกสิบห้าปีต่อไปผมอาจจะบวกยี่สิบปีถัดไปนู้นผมอาจจะลบสิบห้าก็คือขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แต่โดยเฉลี่ยผมคาดหวังว่าผมจะสามารถทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าถ้าเราใส่เรื่องของอัตราผลตอบแทนเข้าไปในช่องนี้แล้วเนี่ยจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่อันนี้คือหักเงินเฟ้อแล้วนะนะครับคือรวมเงินเฟ้อไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ อ่าใส่ผลตอบแทนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เลยตัวเลขต่อปีที่คุณจะต้องเก็บอ่าเป็นตัวเลขที่แบบว่าหายไปแบบฟึบเลยถูกไหมนะครับก็คือจากเมื่อสักครู่นี้เท่าไหร่ เมื่อสักครู่นี้นะครับคือ ห้าหมื่นห้าพัน เนาะอ่ะผมกลับเข้ามาให้ดูอีกทีหนึ่ง ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับถ้าคุณมีในเรื่องของผลตอบแทนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าตรงนี้นะครับคุณจะเก็บเงินต่อเดือนเนี่ยอยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าอ่าเวลาที่ผมทำเคสตรงนี้ส่งไปนะครับแล้วผมแนะนำหลายๆคนเนี่ยว่าเฮ้ยผลตอบแทนที่คาดหวังที่คุณจะใส่เนี่ยนะครับอ่าจริงๆผมอยากเนี่ยให้คุณลองพิจารณาจริงๆจากความสามารถความรู้ของคุณนะครับรวมถึงลองประเมินเป็นขั้นต่ำเอาไว้ก็ได้ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยค่าเนี้ยฉันน่าจะได้แบบชัวร์ๆพอเมื่อสักครู่เนี่ยผมบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ผมน่าจะได้แต่ผมคิดว่าเฮ้ยถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะผมได้แบบชัวร์ๆแน่ๆนะครับผมอาจจะใส่ไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ จากเมื่อสักครู่นี้นะครับ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเนี่ยผมเก็บอ่าตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบ บาทอ่าเห็นไหมว่ามันก็ไม่ได้เยอะเท่าแบบเราไม่ได้มีผลตอบแทนจากการลงทุนเลยก็คือ ห้าหมื่นห้าพัน จาก ห้าหมื่นห้าพัน ลดลงไป สามหมื่นสามพัน อ่ะมันก็หายลงไปอ่าค่อนข้างเยอะนะครับหายไปประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเพราะตรงนี้แหละมันมีในเรื่องของความสามารถในการลงทุนเวลาและเรื่องของอัตราดอกเบี้ยทบต้นหรือว่าผลตอบแทนทบต้นที่เราลงทุนเสร็จปุ๊บได้กำไรมันทบทบทบขึ้นมาอีกซึ่งถ้าเราดูข้อมูลแบบนี้นะครับคุณก็จะเริ่มพิจารณาได้และจากสี่ข้อก่อนหน้านี้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเรามีความสามารถในการลงทุนประมาณนี้ ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายการเงินของเราคือประมาณนี้คุณก็ต้องมาพิจารณาแล้วนะฮะว่าถ้าคุณต้องเก็บต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน คุณไหวไหมถ้าอ่าผมผมอาจจะบอกว่าเฮ้ย ตึงไปนิดนึงผมอาจจะไม่ไหวนะครับอ่าอ่าเวลาที่คุณเห็นรูปแบบแบบเนี้ยคุณเห็นเป้าหมายชัดเจนคุณเห็นความสามารถของตัวเองนะครับแล้วก็คุณก็รู้ว่าความสามารถในการหารายได้ของคุณเนี่ยเป็นยังไงคุณจะเริ่มพิจารณาได้และเห็นภาพและไปถึงเป้าหมายได้แบบชัดเจนเพิ่มมากขึ้นซึ่งถ้าผมบอกว่าเฮ้ย สามหมื่นสามพัน เนี่ยผมอาจจะไม่ไหวนะครับผมจะสามารถทำยังไงได้บ้าง ถ้าแบบพูดแบบง่ายๆเลยนะครับอาจจะกำปั้นทุบดินนิดนึงก็คือก็เพิ่มความสามารถในการหาเพิ่มความสามารถในการลงทุนอ่าก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าตรงนี้ได้นะครับแต่ว่ามันมีในเรื่องของการเพิ่มระยะเวลาเข้าไปอีกอย่างเช่นอ่ะสมมตินะเฮ้ยผมบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายอันนี้คือสิบล้านของผมเนี่ยคือตอนอายุห้าสิบคืออีกยี่สิบปีข้างหน้าถูกไหมแต่ว่าเฮ้ยถ้าผมยืดระยะเวลาล่ะจากยี่สิบปีกระเถิบอีกห้าปีไปถึงเป้าช้าหน่อยอีกห้าปีแต่ผมไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นน่ะนะครับเป็นยี่สิบห้าปี อ่าจาก สามหมื่นสามพัน ผมเก็บ สองหมื่นสามพัน เห็นไหมว่ามันลดลงไปอีก หนึ่งหมื่น บาทแบบเนี้ยผมเก็บไหวนะครับดังนั้นตรงนี้วิธีในการคำนวณมันจะทำให้คุณเนี่ยเห็นภาพเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นแล้วคุณก็จะเห็นแล้วเนาะว่าด้วยความสามารถของคุณเองและเป้าหมายของคุณเองคุณควรจะต้องเก็บเงินให้ได้เดือนละเท่าไหร่กันครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็น่าจะทำให้เห็นภาพเพิ่มมากขึ้นนะฮะว่าหากคุณอยากมีเงินเก็บสิบล้านคุณควรจะต้องเก็บเงินให้ได้เดือนละเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็เน้นย้ำเหมือนเคยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายการเงินของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับคุณอาจจะอยากมีสิบล้านบางคนอาจจะอยากมียี่สิบล้านนะครับผมอาจจะอยากมีแค่สามล้านห้าล้านก็ได้นะครับดังนั้นแล้วคุณอยากมีเท่าไหร่อันนี้เป็นตัวเลขในใจของคุณนะแต่ว่าสี่สิ่งที่คุณควรจะต้องพิจารณานะครับเพื่อจะทำให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายการเงินและถึงตัวเลขแบบที่คุณตั้งใจจริงๆประเด็นแรกเลยนะครับคุณควรจะต้องทราบนะว่าทำไมคุณควรจะต้องมีเงินเก็บสิบล้านหรือว่ามีเงินเก็บตามเป้าหมายนั้นๆแบบที่คุณอยากได้เพราะการที่คุณเนี่ยนะครับมีเป้าหมายชัดเจนนะครับว่าเฮ้ยคุณอยากมีเงินเก็บสิบล้านเพราะเหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันจะทำให้คุณโฟกัสและไปถึงเป้าหมายนั้นเนี่ยได้แบบชัดเจนและแม่นยำเพิ่มมากขึ้นในส่วนข้อที่สองนะครับคือคุณควรจะต้องทราบครับว่าคุณเนี่ยมีระยะเวลานานแค่ไหนเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายตรงนั้นนะครับอย่างเช่นอยากมีสิบล้าน ในอีกห้าปีข้างหน้ามีสิบล้านอีกสิบปีข้างหน้าเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถประเมินได้แบบเห็นภาพเพิ่มมากขึ้นว่าเฮ้ยฉันมีระยะเวลาไม่เยอะฉันควรจะต้องหาเงินต่อเดือนเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเพิ่มความสามารถตรงไหนเพิ่มเติมเข้าไปหรือเปล่านะครับซึ่งเรื่องของระยะเวลาเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของความสามารถในการหาในแต่ละเดือนของคุณว่ามากน้อยเท่าไหร่รวมถึงมันมีในเรื่องของอัตราผลตอบแทนทบต้นเข้าไปอีกด้วยดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่คุณควรจะต้องทราบ ข้อถัดมาข้อที่สามนะครับก็คือคุณควรจะต้องพิจารณาความสามารถในการทำกำไรหรือว่าความสามารถในการลงทุนของคุณนะว่าปัจจุบันคุณมีความรู้มีความสามารถมากน้อยแค่ไหนเพื่อที่จะเอาไปประเมินได้ว่าเฮ้ยถ้าฉันเนี่ยมีความสามารถในการลงทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยต่อปีฉันจะเก็บเงินเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าใครดูในตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นภาพว่าเฮ้ยความสามารถในการลงทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณเก็บเงินเนี่ยเกือบเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถพิจารณาได้และไปถึงตัวเลขไปถึงเป้าหมายนั้นเนี่ยได้แบบชัดเจนและชัวร์เพิ่มมากขึ้นและสุดท้ายนะครับก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องทราบก็คืออยากมีเงินเก็บคุณก็ควรจะต้องรู้ความสามารถในการทำงานความสามารถในการหารายได้ของตัวเองถูกไหมเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถพิจารณาได้ว่าเฮ้ยเป้าหมายตรงนี้คุณจะสามารถไปถึงได้ยังไงนะครับซึ่งถ้าตรงนี้คุณพิจารณาแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันอาจจะเหนื่อยเกินไปมันอาจจะยากเกินไปเราจะได้วางแผนในการป้องกันวางแผนในการแก้ปัญหานะฮะรวมถึงปรับแผนใหม่นะครับเพื่อให้คุณเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้แบบชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะไปยืดระยะเวลานะครับหรือว่าลดเป้าบางอย่างลงมาไหมนะครับหรือว่าเพิ่มความสามารถในการหารายได้เข้าไปอีกไหมนะครับทั้งหมดนี้นะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ได้มุมมองเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นเนาะสำหรับใครที่มีเป้าหมายมีตัวเลขทางการเงินเพิ่มเติมแต่ผมก็เน้นย้ำแบบนี้นะครับว่าการที่คุณเนี่ยมีเป้าหมาย มีตัวเลขการเงินที่อยากได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแต่หลายๆครั้งเนี่ยนะครับเราโฟกัสกับการหาเงินกับการพยายามนะครับเร่ง speed แต่ว่าเราอาจจะหลงลืมความสุขในระหว่างทางดังนั้นตรงนี้ก็อย่าลืมพิจารณาโฟกัสเป้าหมายระยะยาวแต่ก็อย่าลืมความสุขระยะสั้นกันด้วยนะครับโอเคก็ถ้าเห็นคลิปนี้ดีเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนหรือคนใกล้ชิดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะฮะโอเคคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ